สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องคนชอบตกปลา channel นะฮะ วันนี้พามาตก กระมังตะเพียนเหมือนเดิมนะฮะ มีเวลา2-3 ชั่วโมงนะครับ จะได้กี่ตัวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หมายรับแขกเลย ติดตามชมกันครับ ถอนแล้ว ถอนยันโดนแล้วตาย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 ไม่ทัน โดนแล้วครับนะแต้มแรกมาแล้วครับโอ้โหตะเพียนใหญ่ ซูมทุ่นไม่ทันนะ แต้มแรกครับแต้มแรกมาแล้ว ได้อยู่ เพียนนะ นี่ฮะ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 โอ้โหแต้มแรกนะสวย วิ่ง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  โอเค นี่ฮะนะ ตะเพียนใหญ่นะตะเพียนใหญ่ กำลังจะซูมทุ่นหาทุ่นอยู่ฮะถอนปุ๊กขึ้นมาเลยไม่ทันเลย แต้มแรกครับสวยๆ มันให้ทุ่นจมเลยสังขวาสแน่นอนนั่น ปลาแปบ เนี่ย เยอะมากครับนะ เหยื่อไม่ทันลงดินนะมันกินเลย โอ้กวนจริงๆเลยฮะ ลมแรงครับวันนี้ โดนอีกแล้วครับเหยื่อลงไม่ถึงน้ำโอ้ย สายแบบเอ้ย เนี่ยตัวที่สองแล้วมันไล่โฉบอย่างเดียวเลย เบื่อแล้วโฉบแบบนี้ไม่ไหว เปิดกล้องแล้วนะ มาแล้วอีกหนึ่งแต้มฮะ เนี่ยสร้อยนกเขาตัวนี้สวยงามฮะ สร้อยนกเขาอีกหนึ่งแต้ม สวยๆนี่ครับสร้อยนกเขา ตัวสวยครับ ไหลทีแล้วไหลทีแล้วไหลทีแล้วโดนแล้วครับนะ อะไร เย็ดเข้แหยงอีกแล้ว เนี่ยแหยงอีกแล้วหนึ่งตัว โดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้โดนอีกแล้ว ยึกยักยึกยักออกกระมังมาละกระมังโอ้ยหลุดเลย เอ็ดเคตัวเล็ก หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว โดนครับนะโดนอีกแล้วครับ ทุ่นถอดปุ๊บเลย โดนละปลาอะไรนะโดนอีกแล้วครับ โอ้โหไทยสวยอยู่ฮะ ไทยสวยครับไทยสวยครับตัวนี้ สวยอยู่สวยอยู่ นี่ครับอีกหนึ่งแต้ม ครับหลายทีแล้วครับโอ้โห เพิ่งเจอตัวเนี้ยกระมัง เต็งเลย ใสสวยฮะใสสวย โอ้ยมาแล้วฮะ วันนี้เพิ่งเจอครับ2 ชั่วโมงแล้วเพิ่งเห็นหน้าฮะกระมังตัวแรกครับเนี่ยใสสวยๆเลย เรือตกกุ้งนะ ช่วงนี้กุ้งเข้านะได้กุ้งกันเยอะฮะเรือตกกุ้งมาทุกวัน พอมีตัวครับ กุ้ง นี่ฮะอีกหนึ่งแต้มครับโอ้โหปลาแดงนะฮะสวยๆเลย เขาเรียกปลาอะไรผมก็ไม่รู้เขาเรียกปลาแดงปลาแดงนี่มั้งฮะตัวใหญ่สวยอยู่ สวยงามเลยครับตัวนี้ เต็มปากเลยครับนี่ฮะสวยงามมาก เก็บได้อีกหนึ่งแต้มฮะ นะ มีนานามานั่งตกกุ้งนะเยอะเลยฮะ โอ้หลบไปรุ่นลำนะ น้ำตายนะวันนี้ ตรงนั้นใต้สะพานนั่นอีกลำฮะ มาดูปลารวมกันครับวันนี้ครับปลารวม นี่ครับ พอได้อยู่ครับตัวที่สวยอยู่ ปลารวมครับปลารวม สวยๆนะครับ โอเคครับปลารวมที่สวยครับปลารวม พอได้ตัวอยู่ ก็พอได้ตัวอยู่ครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ